ผมคิดว่าพรรค ควรเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม อย่าเป็นขอนลอยน้ำรอว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพรรคถึงจะเดินตามมันเหมือนการฉวยโอกาส
แต่ตอนนี้พรรค
ผมว่าวันนี้เนี่ยพรรคเป็น
ตัวพี่มีจุดยืนยังไงอะคะ
นี่คือจุดยืนของผม
ไม่ถ้าพรรคไม่ลงเลือกตั้งแล้วคะ
ว่าถ้าแล้วตัวพี่ถ้าพรรคยังประกาศว่าไม่
พี่ยังจะอยู่พรรค
เอาให้ถึงวัน
ลงเลยตัวพี่
ต่อไปไหม
นั้นก่อน
คือ
ตัวพี่มีจุดยืน
ยังไม่ได้มีมติอย่างนั้น
คือหมายว่าถ้าสมมติว่าพรรคไม่ไม่ลงเลือกตั้งพี่ยังจะอยู่เป็นสมาชิกพรรคต่อไปไหมหรือว่าจะต้องพิจารณาตัวเองตัดสินใจทางการเมือง
ให้รอถึงวันนั้นก่อน คือผมยังคิดว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ยังยึดมั่นในแนวทางประชาธิปไตย
แต่วัน
นั่นคืออุดมการณ์ที่ถูกต้อง แต่ว่าถ้าพรรคเบี่ยงเบนไปจากแนวทางนี้ ก็ต้องมาพิจารณา
แสดงว่าการเลือกตั้งนี่จะเป็นจุดที่ตัดสิน
ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นจากผู้นำ เกิดขึ้นจากกรรมการบริหาร หรือเกิดขึ้นจากส่วนใดนะครับ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าพรรคไม่แสดงจุดยืนว่าจะลงเลือกตั้งเนี่ย ก็จะตอบประชาชนไม่ได้อย่างนั้น
พรรคอธิบายเก่งอยู่แล้วครับในทุกเรื่อง ไม่มีปัญหา แต่ว่าการแสดงจุดยืน ในวิธีทางประชาธิปไตยสำคัญมาก ในภาวะที่วันนี้เนี่ยพรรคการเมืองถ้าไม่มีที่ยืนนะครับ ในทางการเมืองขณะนี้ เพราะว่า ยุบสภาแล้วก็การเลือกตั้งเป็นโมฆะก็ไม่รู้ว่าเราจะ มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ แล้วประเทศจะหวนกลับมาสู่ระบอบประชาธิปไตยได้อีกเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราจะหลีกเลี่ยงความการเผชิญหน้าความรุนแรงหรือการนองเลือดได้เนี่ยผมเชื่อมีหนทางเดียวคือ การที่พรรคการเมืองต้องก้าวออกมาเป็นหลักของประเทศ ชูธงนำ ในแนวทางประชาธิปไตย แล้วก็ กำหนด ร่วมกันในเรื่องของการเลือกตั้ง และก็ดำเนินการปฏิรูปในระหว่างนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรม
แน่ใจเหรอครับว่าถ้าสมมุติว่ามีการเลือกตั้งแบบดำเนินการต่อไปเลยแล้วพรรคแสดงจุดยืนเนี่ย จะทำให้ไม่เกิดการนองเลือด
แล้วมีวิธีทางใดที่ดีกว่านี้
แต่ที่ผ่านมาทาง
เลือกตอนนี้
เพราะว่าที่
พรรคหรือ
กับการที่
ผ่าน
ว่ากปปสเองเขาก็บอกว่า
ไม่เลือกตอนเที่ยวที่แล้วมันต่างกันยังไงคะพี่
สถานการณ์การเมืองในขณะนี้ มันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยการเลือกตั้งเขาก็บอกคุณเลือกมาก็เป็นแบบเดิม
คือพรรคต้องเป็นอิสระในการตัดสินใจกปปสก็ดีนปชก็ดี ก็ล้วนแล้วแต่มี สิทธิ์ที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะ เชื่อถือในแนวทางอย่างหนึ่งอย่างใด แต่ว่า พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีอิสระ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็มีวิธีทาง ประชาธิปไตยเป็นแนวทางหลักสำคัญของพรรค ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า พรรคจะต้องกลับมายืนเป็นผู้นำทางความคิดเป็นผู้นำในการแสวงหาทางออกของประเทศ เจรจาหาข้อยุติ แล้วก็ร่วมกันกำหนด วันเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งอาจจะเป็น ห้าหก เดือน หรือ แปด เดือน เก้า เดือนข้างหน้า โดยระหว่างนี้ก็มีคณะกรรมการร่วมปฏิรูปประเทศ <coughs> ดำเนินการปฏิรูปนะครับ ถ้าประเทศเรามีความชัดเจนเช่นนี้และพรรคการเมืองใหญ่ๆไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคอื่นๆเนี่ย เห็นพ้องต้องกันในแนวทางอย่างนี้ความชัดเจนเนี่ยจะทำให้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาทั้งความเชื่อมั่นในประเทศและความเชื่อมั่นต่างประเทศ
ให้ปฏิรูปควบคู่กับการเลือกตั้งเลยเหรอ
ผมคิดว่าเรามีกระบวนการที่ได้เสนอไว้ว่า ในระหว่างที่จะถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเราก็ดำเนินการปฏิรูปไปด้วย